สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแต๋มจะมาแนะนำการบันทึกงานนำเสนอ PowerPoint นะคะ เป็นไฟล์วิดีโอสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ทำงานใน PowerPoint งานนำเสนอต่าง ๆ นะคะ แล้วต้องการบันทึกไฟล์เป็นไฟล์วิดีโอ ให้ทำตามขั้นตอนง่ายๆตามครูแต๋มดังนี้เลยนะคะคุณครูแต๋มก็จะมีไฟล์หนึ่งไฟล์ที่เป็นงานนำเสนอสั้น ๆ นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นตัวอย่างให้ดู หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูไฟล์นะคะ บนซ้ายนะคะ เมื่อกี้นะคะเนี่ยเมนูไฟล์เสร็จแล้วมาที่ด้านล่างคำว่าส่งออกนะคะ แล้วไปที่คำว่าสร้างวิดีโอค่ะ เสร็จแล้วเราก็กำหนดรายละเอียดต่างๆ ของเราที่ต้องการเลยนะคะ อันนี้คือขนาดของไฟล์ ครูแต๋มเอาเป็นไฟล์เป็น Full เอช ดี นะคะ แล้วก็มาที่สร้างวิดีโอเลยนะคะ ก็คลิก เสร็จแล้วก็บันทึกไฟล์ของเราไว้ที่ที่เราต้องการนะคะ ครูแต๋มบันทึกไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะคะชนิดของไฟล์ก็เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ กดบันทึก เสร็จแล้วด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็กำลังบันทึกไฟล์วิดีโอให้เรานะคะ รอสักครู่นะคะอ่าพอด้านล่างตรงนี้หายไปหมายถึงว่าบันทึกงานเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดดูไฟล์ของเราที่เราบันทึกไว้นะคะครูแต๋มบันทึกไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมคะอ่าอันนี้คืองานนำเสนอที่ครูแต๋มบันทึกไว้เมื่อกี้ ก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูเลยว่าสร้างเป็นไฟล์วิดีโอให้เราแล้วหรือยังอ่า นี่นะคะ ก็สามารถบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอได้ง่ายๆแล้วนะคะ ก็ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามครูแต๋มนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจและกดแชร์ให้ครูแต๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ